สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต วันนี้พามางาน Set in the City สองพันสิบเก้า มาสัมภาษณ์ผู้บริหารของบริษัท Auto Corp Holding ตอนนี้กำลังพบนักลงทุนอยู่นะคะ หรือว่า Opportunity Day นะคะ บริษัทนี้ทำธุรกิจเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อ Honda แต่ที่น่าสนใจสำหรับธุรกิจนี้ก็คือ เขาเป็นรายแรกในธุรกิจ dealer ที่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ และเขากำลังจะไปถึงจุดที่ถือว่ามีการเติบโตครั้งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่าเขาใช้โมเดลในการทำธุรกิจแบบเติบโตโดยใช้สาขา การขยายสาขาจะครบทุกภูมิภาคในอีก สาม ปีข้างหน้า บริษัทเขาจะใช้โมเดลการเติบโตขยายสาขาแบบไหนนะคะ แล้วก็เติบโตในทิศทางอย่างไร ดิฉันพาไปติดตามสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ
กลุ่มบริษัทออโต้คอร์ปได้เล็งเห็นถึงศักยภาพการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทย ที่ภาครัฐบาลได้ส่งเสริมผ่าน บี โอ ไอ ผลักดันให้เป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตลอดมา ส่งผลให้ยอดการผลิตและการส่งออกรถยนต์ของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โชว์รูมและศูนย์บริการ Honda สาขาสุรินทร์ โดยกลุ่มบริษัทออโต้คอร์ปจึงได้เปิดดำเนินการขึ้นในฐานะตัวแทนจำหน่ายของ Honda อย่างเป็นทางการ
เวลาที่เราทำงานทุกวันนี้เนื่องจากที่ผมบอกว่าเรายังไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น ธงของเราผมก็บอกคุณพูดแล้วต้องทำให้ได้ คุณต้องอยู่ในหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีใช่ไหมคุณต้อง ต้องมี ซี จี แล้วคุณทำ step by step ไปเนี่ยครับผมก็เข้าใจว่า นักลงทุนก็จะต้องมอง
พูดถึงจุดแข็งเรานิดนึง
พูดถึงจุดแข็งก็บอกว่าก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านไปเยี่ยมชมโชว์รูมนะครับก็คือว่าจริงๆธุรกิจที่ ACG ทำอยู่เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนทุกท่านก็คงมีรถใช้อยู่ แต่ว่าผมก็ขอพูดเรื่องแรกก็คือว่าเวลาทุกท่านไปซื้อไปซื้อรถเนี่ยครับก็ต้องอธิบายก่อนว่าเวลาไปซื้อรถเนี่ยหลายท่านก็จะพบว่าบางทีจะต้องรอรถนานๆหนึ่งในหนึ่งในกระบวนการที่เราพูดลึกๆเกี่ยวกับที่มาของรถยนต์เนี่ยเราก็ต้องพูดว่า รถยนต์อย่างยี่ห้อ Honda เราเนี่ยเรามีอยู่ สิบ รุ่นใช่ไหมครับ หนึ่งรุ่นเนี่ยเรามี สี่ แบบ แล้วหนึ่งแบบ เรามีอีก ห้า สี คราวนี้ถ้าเราพูดว่ารถที่ที่จะต้อง มีให้ลูกค้าเลือกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะต้องมีถึง สองร้อย item ปัญหาคือว่าถ้าโชว์รูมที่มันเป็น stand alone เนี่ย มันมัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ supply ให้ลูกค้าในปริมาณ item ขนาดนี้เมื่อเทียบต่อยอดขายใช่ไหมครับ คราวนี้ความที่เรามี สาขาที่มากขึ้น เรามีการขยายสาขาที่มากขึ้นเนี่ย ไอ้ปริมาณรถที่ประสิทธิภาพที่มันเกิดจากการ การสต็อกเพื่อการ supply ลูกค้าตรงนี้ มันจะทำให้เกิดโอกาส matching การขายมากขึ้น เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งผมก็ต้องขอบอกว่า เราสามารถส่งมอบรถได้ รวดเร็วใช่ไหมครับ เรื่องที่สองเราก็ต้องพูดถึงการ service การ service ก็มี สองสาม เรื่อง เรื่องแรกทุกคนเอารถไปซ่อมเนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงๆ ทุกคนก็ต้องรอ คราวนี้ เวลาธุรกิจรถยนต์เนี่ยเราพูดถึงความพอใจของลูกค้าใช่ไหมครับ คราวนี้ความพอใจเนี่ยบาง บางทีเนี่ยมันวัดเป็นค่าแต่ละท่านเนี่ยมันวัดยาก เพราะฉะนั้นโดยรวมเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการให้ลูกค้าพอใจมากที่สุดเนี่ย จริงๆ โครงสร้างรายได้ของเราเนี่ยต้องขอบอกว่ามันมาจากการขาย มันประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆ ก็คือ ส่วนแรกก็คือการขายรถยนต์ใช่ไหมครับ ส่วนที่สองการซ่อมบริการ การขายก็รวมถึงอะไหล่ใช่ไหมครับ ส่วนที่สามเป็นโครงสร้างของเรื่องค่านายหน้า ซึ่งแยกเป็นของประกันภัยแล้วก็ ค่านายหน้าในการจัดทำสินเชื่อเช่าซื้อ มีโครงสร้างอยู่สี่ส่วน คราวนี้ในสี่ส่วนเนี่ยผมก็ตอบ โดยภาพกว้างว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเป็นรายได้จากการขาย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จาก การบริการแล้วก็ส่วนอื่นครับผม ถ้านับยอดขายเนี่ยรถยนต์เนี่ยแน่นอนมูลค่ารถยนต์มากกว่า รถยนต์ก็ต้องก็ต้องมีมูลค่าที่ ที่มากกว่า คราวนี้ ไอ้การซ่อมกับรายได้อื่นๆเนี่ยมันเป็นจำนวนยอดขายที่น้อยกว่า แต่ถ้าผมตอบว่าพอเราหารกำไรไปแล้วเนี่ยก็ต้องตอบว่าส่วนที่เป็นการซ่อมบริการกับนายหน้าเนี่ยมันรวมแล้วเนี่ยมันจะมี margin ที่ดีกว่า ภายภายใต้การแข่งขันเนี่ยที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแต่พอเรา เราย้อนกลับไปมองดู มองดูว่าอย่างปีนี้เนี่ย สภาพการขายเนี่ยแน่นอนไตรมาสสามนี่ drop ไปสู้สู้ไตรมาสก่อนหน้าไม่ได้ แล้วพอทั้งปีเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยทรงๆแต่ปรากฏว่าเอาภาพรวมก่อนยี่ห้อ Honda เนี่ยเราเนี่ย มันมันไม่ได้ลดลง ถ้าถ้าไปดูตัวเลขนะครับ คราวนี้ในกลุ่มของเรา ACG เนี่ยเนื่องจากเรามีอย่างที่คุณอมรรัตน์ถามผมว่าแผนคืออะไร คือเราจะใช้โอกาสจากตลาดทุน และการใช้โอกาสตลาดทุนเนี่ยไอ้ธงของเราคือการขยายสาขา ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ คราวนี้พอการขยายสาขาไปเรื่อยๆ อย่างผลปีนี้เราก็เห็นชัดเจนว่าในขณะที่ ภาพรวมไม่โตแต่ยอดขายบริษัทเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนทั้งยอดขายแล้วก็กำไรซึ่งเป็นผลมาจากการขยายสาขา คราวนี้พอการขยายสาขาเนี่ยครับ พอมันครอบคลุมไปทุกภูมิภาคเนี่ยมันมี สองสาม เรื่องที่จะเกิดในธุรกิจ อันแรกก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่า มันจะมีข้อได้เปรียบในแง่ของ economy of scale ทุกด้านที่ผมคิดว่าแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่ผมอธิบายเรื่องการขายที่การ การ supply รถให้ลูกค้าหรือแม้แต่กระทั่งการบริหารงานที่อะไรที่มันเกิดซ้ำๆถูกไหมครับมันก็จะมี มันก็จะมี ค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่ลดลงเมื่อ volume มันมากขึ้นแผนที่จะขยาย ต่อไปนี้อีกสามปีเนี่ยอย่างเราเราให้ไว้ใน filing เนี่ยมันก็ ไป ตามภูมิภาคที่ได้ให้ไว้นะครับใน filing คราวนี้โดยเฉลี่ยถ้า ถ้าทำได้ตามแผนเนี่ยก็อยากจะทำให้ได้ สี่เดือนสักหนึ่งที่ สี่ถึงห้าเดือนสักหนึ่งที่ เรามีเป้าใช่ไหมครับเราก็พยายามจะให้ได้เป้าตามนั้นครับเพราะว่าจริงๆคือ กลยุทธ์จุดแข็งของบริษัทจริงๆก็คือว่าถ้าเราสามารถขยายได้สาขามากขึ้นทุกอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะเข้ามา
ไม่แน่ใจว่าคุณภานุมาศเนี่ยพอใจกับการเติบโตณปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ไหม เราอยากจะมี New S Curve ใหม่ที่เป็นการสร้างฐานการเติบโตใหม่ไหมคะ
คือจริงๆผมผมต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าถามว่าผมพอใจไหม ผมก็ต้องตอบว่า ผมอยากจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต่อไปอีก อย่างนี้ดีกว่าครับครับผมครับในทุกๆด้าน
เรามีเรามีเมื่อสักครู่คุณภานุมาศพูดถึงว่าเรามองห่วงโซ่ธุรกิจหรือว่ามีอีกหลายอย่างที่จะทำได้ คิดว่าจากนี้ไปเนี่ย New S Curve ของ ACG เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในปีไหนฮะถ้าแผนธุรกิจที่เราวางไว้ว่าเราอยากไปทำ
หลังจากครบทุกภูมิภาคครับ เรา ACG เราเนี่ยอยู่ในต่างจังหวัด แต่เราเป็นรายแรกใน หกสิบ ปีของธุรกิจดีลเลอร์รถยนต์ที่สามารถเข้าจดทะเบียนได้ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ใช่ไหมครับไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อได้นะครับ จากทุกยี่ห้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าบริษัทตัวผมในฐานะเบอร์หนึ่งแล้วทีมงานทุกคนน้องๆตั้งใจมากแค่ไหนเพราะทุกท่านรู้ว่าการเข้าไปจดทะเบียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับแต่เราสามารถผ่านเรื่องตรงนั้นมาได้ใช่ไหมครับคราวนี้ เวลาที่เราทำงานทุกวันนี้เนื่องจากที่ผมบอกว่าเรายังไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น ธงของเราผมก็บอกคุณพูดแล้วต้องทำให้ได้ คุณต้องอยู่ในหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีใช่ไหมคุณต้อง ต้องมี ซี จี แล้วคุณทำ step by step ไปเนี่ยครับผมก็เข้าใจว่า นักลงทุนก็จะต้องมองเห็น
Business Model แบบใช้สาขาสร้างการเติบโตของ ACG จะทำให้กูรูของเราทั้งสองท่าน ประเมินมูลค่าหุ้นไปในทิศทางใด เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะมาวิเคราะห์สำหรับบริษัท ออโต้คอร์ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน หรือว่าใช้ชื่อย่อในการซื้อขายว่า ACG นะคะซึ่งทางผู้บริหารบอกว่าเป็นธุรกิจที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเภทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นะคะเขาตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อ Honda เป็นรายแรกนะคะเราลองไปฟังกูรูประจำรายการว่าจะวิเคราะห์บริษัท ACG ไปในทิศทางใดกับดรนิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า ดรวิสิต โอมวิพัฒนากุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เป็นธุรกิจเดียวเลยนะคะที่เข้าจดทะเบียนคือเป็นบริษัทเดียวอะในธุรกิจเนี้ยที่เขาเข้าจดทะเบียนแล้วเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างจะมีเรื่องของมาตรฐานทางบัญชีเนี่ยค่อนข้างจะแบบใช้ Big Four อะค่ะคุณวิสิตคะถ้าจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทนี้คุณวิสิตแนะนำยังไงบ้างคะว่าต้องดูอะไรบ้าง
ก็คือดูธุรกิจเขาก่อนนะครับก็คือจำหน่ายรถยนต์
ค่ะ
Honda เลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือมีโชว์รูมและศูนย์บริการ แปด แห่งนะครับแล้วบังเอิญโชว์รูมต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ย แปด แห่งเนี่ยรวมทั้งโชว์รูมอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งแห่งเนี่ยนะครับอยู่ที่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับขอนแก่นภูเก็ตกระบี่พูดง่ายคือจะต้องอาศัยเรียกว่าเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับเป็นตัวผลักดันในการซื้อนะครับผู้ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนท้องถิ่นเองนะครับของขึ้นอยู่เศรษฐกิจของท้องถิ่นนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์คือหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าความนิยมของรถยนต์ Honda ของท้องถิ่นเป็นยังไงนะครับเพราะว่าบริษัทนี้ก็ขายเฉพาะรถยนต์ Honda นะครับอันที่สองเนี่ยวิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับฉะนั้นเนี่ย ในรถยนต์ Honda เนี่ยนะครับก็คือรายได้เนี่ยนะครับก็คือปกติรถยนต์ Honda เนี่ยจะมี Market Share เนี่ยประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของตลาดรถยนต์ทั้งหมดนะครับอันนี้รวมเรื่องเกี่ยวกับตัว ปิกอัพด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดดูเฉพาะรถยนต์นั่งนะครับก็คือ ตัว Honda เนี่ยมี Market Share ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเกือบหนึ่งในสี่นะครับของรถยนต์นั่งนะครับฉะนั้นความนิยมของรถยนต์ Honda เนี่ยในประเทศไทยก็ถือว่า สำหรับรถยนต์นั่งก็ถือว่าโอเคนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับว่าถ้าดูจาก business model เนี่ยนะครับก็คือ ของทางบริษัทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับยอดขายของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโตตามเศรษฐกิจภายในประเทศแล้วก็ตามยอดปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับรายได้ยอดขายรถยนต์เนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้จากการบริการนะครับอยู่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือบริษัทนี้ก็มีศูนย์บริการด้วยหลังจากขายเสร็จก็รับบริการนะครับการขายรถยนต์เนี่ยก็มีราคากำหนดนะครับจาก ทาง Honda เองผู้บริโภคอาจจะ compare อาจจะเปรียบเทียบนะครับว่าศูนย์นี้เมื่อเปรียบเทียบกับศูนย์อื่นนะครับรายได้ตัวยอดขายเป็นยังไงนะครับราคาเป็นยังไงมีของแถมอะไรไหมนะครับมีการบริการยังไงนะครับฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวกำไรขั้นต้นนะครับของบริษัทเนี่ยอยู่แถว หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นกำไรขั้นต้นที่ค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนักนะครับเพราะเนื่องจากว่าผู้บริโภคสามารถ compare ได้นะครับต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง compare ข้ามจังหวัดก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้บริษัทเนี่ยมีกำไรขั้นต้นอยู่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับฉะนั้นเนี่ยกำไรสุทธิข้างล่างเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณยอดขายแล้วนะครับว่าปริมาณยอดขายเป็นยังไงนะครับ บริษัทเนี่ยมีกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการเนี่ยอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับมีกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าตัวเลขเนี่ยเรื่องกำไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากตัว valuation นะครับมูลค่าต่างๆเนี่ยไม่ถือว่าแพงนะครับแล้วก็เนื่องจากตัวเลขเนี่ยของบริษัทยังไม่บอกเรื่องปันผลแต่เข้าใจว่าธุรกิจเนี่ย เป็นธุรกิจเรียกว่าค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเข้าใจว่าตัว กำไรที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับก็คือในเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสามสิบแปดล้านนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีละทั้งปีอยู่ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับก็น่าจะเป็นปันผลที่ ค่อนข้างดีนะครับสำหรับผลการดำเนินงานปีสองห้าหกสองนะครับก็คือเป็นธุรกิจที่เรียกว่า ขึ้นอยู่กับกำลังซื้อของคนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศในการที่จะบริโภคนะครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล
อาจารย์นิเวศค่ะทางผู้บริหารเนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยคุณพานุมาตรเขาบอกว่าเขามี business model การเติบโตแบบขยายสาขา
ครับ
คือตอนนี้เขาอยู่ประมาณสักสิบสาขาแต่เขาบอกว่าตามที่เขาได้แจ้งเอาไว้เนี่ยคือในประมาณสักปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเขาขยายได้เป็น
ครับ
สิบห้า สาขาเนี่ย
อืม
นั่นคือการเติบโตครั้งใหม่ของเขาหรือว่า New S Curve
ครับ
ถ้าจะมองจากธุรกิจเนี่ยอาจารย์มองถึงโอกาสแนวโน้มความเป็นได้ที่เขาจะเติบโตในลักษณะนั้นยังไงบ้างคะถ้าวิเคราะห์จากพื้นฐานของธุรกิจเขา
คือต้องเรียนว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่โดยภาพรวมมันอิ่มตัวไปนานแล้วนะอิ่มตัวไปนาน การแข่งขันก็สูงมากนะแทบจะเป็น perfect นะคือไม่สามารถจะไปตั้งราคาอะไรพิเศษ นะได้กำไรพิเศษ ประเด็นก็คือว่าการขยายสาขาไปเนี่ยมันมันช่วยลดต้นทุนหรือเปล่านะ ถ้าสามารถช่วยลดต้นทุนได้มันก็อาจจะดีขึ้นมาในแง่ที่ว่ากำไรจะเพิ่ม เทียบกับคนอื่นที่ไม่ได้ขยายสาขาใช่ไหม แต่ถ้าดูซอสจริงๆก็ไม่ชัดนะเพราะว่า ธุรกิจเนี่ยมันซื้อมาขายไปนะถ้าเปิด ถ้าเปิดโชว์รูมก็ต้องมีต้นทุนโชว์รูมมันไม่สามารถที่จะเป็นแบบว่าเฮ้ยต้นทุนอื่นๆลดหมด จะมันไม่เหมือนขายแบบว่าส่งเป็นอีคอมเมิร์ซไปเลยจะมาไม่ต้องเปิดอะไรขยายไปซึ่งมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ใช่ไหมเพราะธุรกิจตัวรถยนต์เองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนคนด้วย ใช่ไหมคนที่ทำงานมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรขึ้นจะต้องเพิ่มขึ้น ซึ่งประเทศไทยตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจโตช้าแล้วก็จำนวนคนก็เพิ่มน้อยลงใช่ไหมคนก็มีอายุมากขึ้นอะไรขึ้น ตัวเลขล่าสุดปีนี้เข้าใจว่า ถดถอยนะ ภาพรวมถดถอยแต่ว่านี่เป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่า low margin กำไรน้อย ใช่ไหมเขาบอกมีเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่ามาทำ dealer เลยโชว์รูมรถนี่มันหมดหมดยุคไปละถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกว่าอนาคตอาจจะบอกว่าเฮ้ย รถยนต์ Honda popular น้อยลง ก็อาจจะหนึ่ง ต่อมาก็อาจจะบอกว่าเอ้ยตอนนี้เขาเริ่มรถไฟฟ้า รถจากจีนที่เป็นรถไฟฟ้าต้นทุนราคาคือคือมันมีอุปสรรคพอสมควรเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะเพราะธุรกิจคุณอาจจะกำลัง decline เจอคู่แข่งทั้งตัวบริษัท ไอ้แม่ที่ที่ขายรถยนต์โตโยต้ามานู่นมาอะไรมันมีมันมีเหมือนกันนะ นี่เป็นธุรกิจที่แบบ คือ คนรุ่นใหม่ก็คงไม่สนใจทำเอาอย่างนี้ดีกว่าว่ามันมันไม่ได้โตอะไรแล้วมันก็กำไรน้อยแล้วก็อาจมีโอกาสที่ถูก disrupt แล้วก็ long term เองจริงๆมันก็คนน้อยลงก็ใช้รถรถน้อยลงใช่ไหมอีกหน่อยอาจจะมี ก็เรียกว่าอะไร transportation รถไฟฟ้านู่นนี่เราเราไม่รู้อ่ะคือคือเป็นเป็นอะไรธุรกิจที่ คือความน่าสนใจมันมันมีน้อยนะมันมีน้อยมาก
อาจารย์บอก margin ต่ำ
margin ต่ำมากเปอร์เซ็นต์หนึ่งกำไร มาปีไหนขายรถน้อยลงมาหน่อยก็แย่ละใช่ไหม การขยายตัวในธุรกิจแบบนี้ ถ้าขยายแล้วไม่ได้กำไรขยายแล้ว decline ไม่มีประโยชน์
แล้วศูนย์ซ่อมบริการหลังการขายเขาอันนั้นกำไรค่อนข้างเยอะนะอาจารย์ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ก็
น่าสนใจไหมคะ
คุณก็ต้องลงทุนแต่ว่ารถสมัยใหม่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะสมัยหนึ่งเนี่ยการตั้งศูนย์เนี่ยกำไรดี แต่นาทีนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่ารถรถสมัยใหม่นี่เขาก็ ไม่ค่อยต้องซ่อมมากนะ คล้ายๆกับว่ามันไม่เสียล่ะ เสียน้อย เสียก็เปลี่ยนเปลี่ยนง่ายๆคือ คือ ผมจำไม่ได้ว่ารถผมไปซ่อมเมื่อไหร่นะมีที่บ้านมีอยู่สามคัน แทบจะไม่เคยซ่อมไม่รู้กี่ปีซ่อมน้อยมากใช่ไหมไม่ได้ทำอะไรมากเพราะเทคโนโลยีมันดีขึ้นมากสมัยก่อนใช่เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียรถสมัยใหม่ไม่ค่อยเสียแต่นาทีเนี่ยผมว่าเรื่องรถเนี่ยผมว่ามันมันคงไม่โตเร็วละ ผมว่าอิ่มตัวใกล้อิ่มตัวนะแล้วก็ไม่รถไฟฟ้าจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ก็ยังยังอีกพักหนึ่งอะล่ะถือว่าโอเคแต่ปัญหาเรื่องนี้ว่าเฮ้ยรถยี่ห้อนี้มันจะ Popular ขึ้นหรือหรือแย่ลงก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
เรียนถามทางคุณวิสิตแล้วกันนะคะคุณวิสิตคะถ้าเราจะวิเคราะห์เมื่อสักครู่คุณวิสิตบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการเติบโตที่ค่อนข้างดี แล้วโดยเฉพาะจุดเด่นเขาคือเรื่องของการบริการหลังการขายก็คือการมีศูนย์เท่านั้นเองนะคะว่าศูนย์เนี่ยทำให้เขาเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะนะคะคุณวิสิตให้เรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นยังไงคะวิธีการที่จะลงทุน ACG ต้องดูอะไรคะ
ครับครับอย่างที่เรียนนะครับว่าตัว เอ่อเรื่องของ valuation เนี่ยปัจจุบัน พี อี อยู่ประมาณสักสิบสองเท่านะครับ ราคาต่ำกว่า book value นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หมายความว่าในทางทฤษฎีเนี่ย Price per book กับ อาร์ โอ อี เนี่ยก็ถือว่ายัง under value นะครับหมายความว่านักลงทุนก็อาจจะมีความกังวลนะครับเรื่องเกี่ยวกับภาพใหญ่นะครับว่า ภาพการขายรถยนต์นั่งเนี่ยนะครับจะมีความเสถียรภาพขนาดไหนมีการเติบโตขนาดไหนนะครับทั้งที่ว่าในปี สองห้าหกสอง เนี่ยบริษัททำได้ดีเลยนะนะครับ
ทำดีกว่าอุตสาหกรรมด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีกำไรที่เรียกว่ามากกว่าปีแล้วทั้งปีการขยายอีกสิบเอ่อขึ้นเป็นสิบห้าสาขาเนี่ยอาจจะต้องดูใน จังหวัดที่บริษัทไปนะชนะต่างๆเนี่ยก็สามารถลดความเสี่ยงเรื่องการขายของบริษัทไปได้ด้วยนะครับก็มองเป็นอย่างนี้ครับว่าเป็น หุ้นที่เรียกว่าเป็น low growth การเติบโตต่ำนะครับแต่ว่าด้วยเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าบริษัทก็ทำมานานนะครับอยู่กับ Honda มานานนะครับแล้วก็พยายาม ขยายสาขา ไปในสาขาที่เรียกว่าจังหวัดที่มีศักยภาพนะครับตรงนี้ก็สามารถลดความเสี่ยงในการเติบโตลดความเสี่ยงในเรื่องของการทำกำไรไปได้
อาจารย์นิเวศน์ล่ะคะอาจารย์ถ้ามองเข้าไปวิเคราะห์ของตัวกิจการของ ACG อาจารย์มองว่าแข็งแกร่งพอไหมคะ
คือนาทีเนี่ยดูเหมือนว่าหุ้นก็ไม่ได้แพงอะไรนะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นจ่ายปันผลนะฮะแต่ว่าก็คงไม่มีปัญหาถึงเวลาก็ปันผลได้อะไรได้นะเพียงแต่ว่า long term growth เนี่ยในระยะยาวมันจะไปยังไง นะธุรกิจที่อิ่มตัวแล้วก็อนาคตมีแต่จะดีคลายลง นะการขยายไปเพิ่มมากมากไปก็ในที่สุดก็อาจจะประสบปัญหา ว่า ถึงว่าขยายขยายแล้วมันขายไม่ได้ตามเป้าอะไรต่างๆหรือเกิด เหตุการณ์ว่าเฮ้ย รถยี่ห้อนี้คนเลิกนิยมนิยมน้อยลงหรืออะไรต่างๆเศรษฐกิจไม่ดีก็มีผลนะอย่างที่ว่าจำนวนคนน้อยลงก็มีผล ใช่ไหมจำนวนคนที่อยู่ในบริเวณที่เขาอยู่อะไรต่างๆหรือว่ามีคู่แข่งก็มาเปิด มันมันมีร้อยแปดอะตัวเนี้ยนะมันมันเป็นอะไรซึ่ง อย่างที่ว่าเนี่ยปีนี้รถยนต์นั่งเข้าใจว่าลดลงเพราะเศรษฐกิจไม่ดีถ้าปีหน้าก็ยังไม่ดี มันก็อาจจะกระทบได้ใช่ไหมเพราะตรงนี้เป็นอะไรซึ่ง มันเหมือนว่าจุดขายระยะยาวที่ว่าจะเป็นโกรธเนี่ยมันมันไม่รู้จะขายยังไง ดูเหมือนกับว่านี่เป็นธุรกิจที่ value added สำหรับผู้ให้บริการเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมากยกเว้นศูนย์บริการแต่ว่าศูนย์บริการนี่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมากอย่างที่ผมว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นคนอาจจะไม่ได้ดูอะไรมากมายอะไรหรอกไม่เหมือนสมัยก่อนผมจำได้ เปิด dealer แล้วก็เปิดศูนย์บริการแล้วก็ศูนย์บริการทำแบบดีมากคุณเข้ามานั่งนอนเล่นมามานั่งดูหนังสือพิมพ์มีลูกไปเล่นแล้วก็เอารถเข้าศูนย์โอ้ฟังดูแล้ว ยุคนั้นเป็นอย่างนั้น ทุกที่ผมเจอเนี่ยแล้วที่บอกว่ามีบริษัทบางบริษัทก็ร่ำรวยอะไรต่างๆสุดท้ายก็เป็นเจ๊งไปเนี่ยนะ แต่ว่านาทีเนี่ยถ้าถามว่า ไอ้ศูนย์บริการหรือว่าพวก dealer อะไรเนี่ยมีคนเข้าไปสนใจไม่ค่อยมีหรอกเงียบๆบางแห่งที่เป็นศูนย์ของ แม้กระทั่งศูนย์ของบริษัทใหญ่ๆก็เหงาตอนเนี้ยมันเหมือนกับอย่างนั้นไงคือมันมันหมดยุคไปแล้ว
อาจารย์มองเป็นหุ้นประเภทไหนคะ
ก็อิ่มตัวแหละผมว่านะอิ่มตัวแล้วก็ คือก็ต้องดูว่าถ้าจ่ายปันผลดีๆในวันหลังนี่นะมันก็จะกลายเป็นโอเคกินปันผล แต่ไปหวังโกรธหวังอะไรผมว่ามันยากเหมือนกันคือแม้กระทั่งว่าคุณขยายสาขาไปยังไม่รู้เลยว่าขยายแล้วกำไรเท่าเดิมหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ Auto Corp Holding นะคะหรือว่า ACG นะคะทั้งสองท่านมองว่าเป็นธุรกิจที่มันผูกอยู่กับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจนะคะฉะนั้นเห็นว่าฐานะกิจการดีนะคะ พี อี ก็ต่ำนะคะต่ำกว่า Book Value ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ในแง่ของ อาร์ โอ อี ก็ยังดีอยู่แต่คนไม่ได้ให้ราคาเท่าไหร่เพราะว่ายังมีความกังวลกับเศรษฐกิจในปีถัดๆไปอยู่นะคะว่าจะฟื้นตัวหรือไม่นะคะแล้วก็ทั้งสองท่านนั้นก็ให้เป็นหุ้นที่อาจจะต้องรอดูนิดหนึ่งนะคะในแง่ของผลประกอบการที่จะตามมาในวันข้างหน้าวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตด้วยที่มาวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ให้กับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะเราพบกันวันพุธหน้าค่ะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพินสวัสดีค่ะ